สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี มาพบกันอีกแล้วกับช่องแมวเหมียวคนเดิมนะคะเนาะ มื้อนี้นะคะเนาะ คุณตาฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เพิ่นให้แนวทางเข้ามาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นฝันเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเลขฝันนะคะเนาะ เลขฝันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของคุณตาฝันแม่นนะคะเนาะ เขียนให้เพื่อนๆ เอฟ ซี เลยดีกว่านะ ค่ะ เนาะ คุณตาฝันแม่น นะคะเนาะพี่น้องเนาะ คุณตาฝันแม่น ฝันที่ไร ก็จะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยพลาดนะคะไม่ค่อยพลาดนะคะ คุณตาเขา ฝันแม่นนะคะเนาะ นะคะเนาะ อันนี้วันที่สองเนาะ เด้อพี่น้องเด้อเนาะ คุณตาฝันแม่นขอบคุณแนวทางของคุณตาด้วยนะคะเนาะที่ให้แนวทางของทางช่องแมวเหมียวคนเดิมมาเนาะค่ะเนาะจะได้มาแบ่งปันเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะเนาะคุณตาบอกว่าไม่หวงนะคะเนาะ เนาะ แบ่งปันให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะเนาะเนาะ คุณตาบอกว่ากลับเอาตัดเอานะคะเนาะ นะคะเนาะบนฟ้าบนดินตัดเอานะคะเนาะ อันนี้เป็นเลขฝันนะคะนะไม่ใช่เลขสูตรไม่ใช่เลขคิดคำนวณนะคะเนาะ เด้อพี่น้อง มองเห็นไหมคะเนาะ คุณตาบอกว่านะคะให้ไปเป็นแนวทางนะคะเนาะเนาะ ทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไม่มีใครหรอกรู้หรอกว่าลูกกลมๆจะออกอะไรเนาะค่ะเนาะ เนาะ คุณตาฝันแม่นนะคะเนาะให้แนวทางของทางช่องแมวเหมียวคนเดิมมาเนาะค่ะเนาะ คุณตาบอกว่าคุณตาชอบ ตัวนี้มากเนาะค่ะเนาะเออ ขอให้เน้นตัวนี้เด้อพี่น้อง คุณตาว่า ชอบนะคะเนาะชอบส่วนตัวเนาะ ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อคุณตาชอบส่วนตัวนะคะเนาะ แคปหน้าจอนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแมวเหมียวคนเดิมไว้ด้วยนะคะเนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางใหม่ๆนะคะเนาะเด้อนะคะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเนาะ นะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี โชคดีก็แล้วกันนะคะเนาะนะคะเดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ